MANA ทำสยามสแควร์คึกคัก เจนี่ แอนโทเนีย นำทีมโชว์พลังแห่งศรัทธาของผู้หญิง Women Power with Love and Faith ถือเป็นงานที่รวมตัวแม่ครั้งใหญ่ของ MANA ที่รวมตัวผู้หญิงเก่งสวย และรวยความสามารถอย่างสองตัวแม่สุดปัง CEO คุณม้ง ศิริรัตน์ กิจพ่อค้า แห่งบริษัท MANAเนเจอร์ อินโนเวชั่น และ Co-CEO คุณเจนี่ เทียนโพธิ์สุวรรณ ภายใต้ผลิตภัณฑ์ PROLean นอกจากนี้ยังมีเหล่าสาวงามจากเวทีประกวด Miss Universe Thailand 2022-2023 ที่มารวมตัวกันสร้างสีสัน พร้อมส่งเสริมพลังแห่งศรัทธาของผู้หญิง เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆ คน และแสดงถึงวิสัยทัศน์ของบริษัทกับแคมเปญ Women Power with Love and Faith ณ โรงแรมโนโวเทลสยามสแควร์และลานสยามสแควร์
ค่ะก็จริงๆงานวันนี้ก็อย่างที่เราตั้งใจเลยค่ะว่าทุกๆปีนะคะ เราก็จะอยากส่งพลังนะคะ ให้กับผู้หญิงทุกคนค่ะ ก็จะไม่ใช่แค่ผู้หญิงทุกคนดีกว่า แต่เป็นทุกๆเพศค่ะ ที่มีพลังแบบหัวใจผู้หญิงนะคะ พลังผู้หญิงนั่นเองนะคะ ก็จริงๆ อยากจะเป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เป็นส่วนที่ส่งต่อพลังให้ผู้หญิงทุกคนนะมีความรักในตัวเอง แล้วก็มีความศรัทธาในสิ่งที่ เป็นความฝันของตัวเราเอง แล้วก็ลุกขึ้นมาสร้างลุกขึ้นมาสู้ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกับน้อง Miss Universe Thailand ในวันนี้ด้วยอะค่ะ ใช่ค่ะ
แต่จริงๆในเรื่องของ
อ๋อต้องบอกว่าแบบนี้ค่ะ จริง ๆ แล้วอะธุรกิจมานาแต่เดิมตั้งต้นมานะคะ เราตั้งใจที่จะผลิตผลิตภัณฑ์ที่ดีเพื่อยกระดับชีวิตของคนไทยนะคะ แต่ว่าไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์ค่ะ แต่เราอยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถทำให้ผู้หญิงทุกคนนะคะมีอาชีพมีรายได้ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองแล้วลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและสร้างความฝันของตัวเองให้สำเร็จก็เลยเป็นมานา Love and Faith ค่ะ โอ้ สนุก <laughs> แล้วพี่เจนอะเต็มที่มากเราอะพูดกันเสมอว่าเราเหมือน B1 B2 เนาะเหมือนเป็นแบบเราออกสื่อได้ไหมคำนี้พี่เจน
ไม่ได้แน่เลย
ไม่ได้แน่เลยอะอุ้ยงั้นเรา
ไม่ได้หรอ
เดี๋ยวพี่นักข่าวก็ตัดอยู่ดี
ไม่บอกเนาะ งั้นเราไม่บอกเดี๋ยวเป็นข่าว <laughs> โอ
ได้
เออ
เคได้ค่ะ
เอาให้รู้กันสองคน
ใช
ให้รู้กันสองคนได้ค่ะก็จริงๆเป็นคนที่เหมือนกันค่ะ
่ ค่ะ
เวลาตัดสินใจทำอะไรแล้วเราเต็มที่มาก แล้ววันนี้เราเชื่อว่าเราไม่ได้แค่อยากทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จ แต่คือ dealer ของเราที่เขาฝากชีวิตกับเรา
ใช่
เราอยากทำให้เขาอะประสบความสำเร็จไปพร้อมกับเราอะค่ะใช่แล้วก็ตื่นเต้น
ค่ะพี่เจน เป็นไงบ้างมาร่วมงานกับแม่
คือจริงๆต้องบอกว่าเป็นเหมือนอีกบทบาทอีกหน้าที่นอกเหนือจากการเป็นนักแสดงที่เจนนี่เจอพี่ๆตามสื่อแล้ววันนี้มันเหมือนแบบเป็นอีกขั้นหนึ่งของชีวิตเป็นอีก step หนึ่งของชีวิตก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะคะที่เจนเนี่ยได้เป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ได้เป็นครอบครัวเดียวกับมานาแล้วก็ขอบคุณม่งมากๆที่ให้ความไว้วางใจให้ทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเพราะว่าตลอด1ปีที่ผ่านมาที่ทำงานกับมานาพูดเลยว่าเจนรักองค์กรนี้
ค่ะ ครับ
รักมากแล้วก็ คือพอเราได้ทำงานกันจริงๆ ตัดสินใจกันจริงๆ และทำการใหญ่จริงๆอะค่ะมันเหมือนแบบมันเป็นพลังผู้หญิงที่เป็น
ครับ
empower ที่เราให้กันและกันและให้ผู้บริโภคด้วยอะค่ะ
ครับ
รู้สึกมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มากๆ
เราได้มาเจอน้องๆมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันด้วยคนสวยระดับประเทศสำหรับปีนี้ 2000
ยิ่งตื่นเต้นใหญ่เลยค่ะ
เออ
เห็นในกล้อง รู้สึกว่าตัวเองแบบ
อันนี้เจอกันครั้งแรกเลยไหมครับกับทีม MUT
ใช่ ครั้งแรกเลยค่ะ
2023
สวยมาก
เอ
ก็เมื่อกี้ตอนที่แบบเจนยังไม่ขึ้นเวทีเจนแหวกไปดูแล้วก็แบบโอ้ยสวยจังเลยอะสวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ แอนโทเป็นไงบ้างลูกได้มาเจอพี่เจนนี่ได้มาเจอแบบว่าคนที่แบบผู้มีอิทธิพลในวงการบันเทิง
เขินนะ
ตัวแม่ตัวมัม
เจนก็เขิน
ตัวมัม แอนเขินค่ะได้เจอตัวแม่เลยค่ะแล้วแบบเป็นเกียรติมากๆเลยที่ได้มาร่วมงานกับมานาคอลลาเจนแล้วก็ได้มา
เขินกันและกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
meet and greet the new co-CEO ด้วยค่ะ
Thank you
ก็เป็นอีกพลังบวกจากผู้หญิงให้ผู้หญิง แล้วก็ทุกคน actually ทุกคนเลยไม่ใช่เน้นแค่ผู้หญิงคนเดียวนะคะ แต่ว่าการที่เรา work together แล้วก็ support ด้วย each other เป็นพลังที่เราเสริมให้คนรอบข้างเราได้ If we create something for ourselves, we are able to spread that love and that kindness and that happiness to the people around us. And เรื่องของ collagen ใช่ไหมคะ When you feel good inside, you spread love to the people around you. So เป็น I'm so proud and so honored to be able to stand here amongst all these strong, beautiful women and represent what Mana Collagen stands for. So thank you so much for having me.
Thank you.
เออ
Thank you.
ลาลินได้มาประกบตัวแม่ตัวมัมเลยนะวันนี้
ฟังฟังแล้วเพลินไง
หลงเสน่ห์
เหมือนอยู่
หลง
ใช่ไหมหลง
บนเวที
เสน่ห์รู้สึกแบบเป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
เสน่ห์ เออ ฟังความรู้สึกของลาลินหน่อยได้มาเจอพี่เจนแล้วก็มาเจอก่อน
แบบ
ก็คุณแม่บุ้งก็คือรู้อยู่แล้วนะคะพลังหญิงแล้วก็วันนี้มาเจอพี่เจนครั้งแรก บอกกับพี่ปุ๊กว่าพี่เจนหล่อมาก
เอานี่มันมีเคมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้ว
รีบกระดกคอลลาเจนแบบรีบตามไปติดๆเลยอยากผิวใสแบบนี้พี่เจนสวยมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แบบว่ามีความเท่มีความแบบว่าเป็นผู้หญิงมุ่งมั่นกับพี่บุ้งเลย
ค่ะ
แล้วก็ดีใจ
เอาจริงนะตอนนี้รู้สึกเหมือนเป็นผู้ชายอยู่กลางผู้หญิง
เออ พี่เจนนี่ดูแบบเท่เลยเออ
เหมือนเป็นทอมอ่ะ อืม
อ่ะลูกได้ลูกสาวคนเล็กของบ้าน MUT ครับได้มาเจอพี่เจนแล้วมาเจอพี่
ก็อย่างที่ว่ากันนะคะ หุ่นแบบพี่เจนนี่เนี่ยไม่ได้มาง่าย ๆนะคะ ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความ strong ความที่พี่เจนสามารถ empower ให้ผู้หญิงหลายๆคนได้ พี่เจนก็เป็นอีกหนึ่ง empowerment ให้กับหนูในการที่จะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
ดูแลหุ่นตัวเองหรือว่าแบบว่ารักตัวเองมากๆอย่างเงี้ยนี่คือนิชารู้สึกว่าการที่นิชาได้มีโอกาสมางานนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ คือมันเป็นความรู้สึกดีๆ ที่เราได้รับแรง inspiration จากทุกท่าน แล้วเราก็ยังสามารถเป็น inspiration ให้กับคนอื่นได้ด้วย เลยรู้สึก happy มากๆที่ได้มาวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แน่นอนว่าวันนี้อย่างเจนนี่ก็คือ Co-CEO ภายใต้ผลิตภัณฑ์โปรลีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มันเป็นยังไงคะ
ก็อย่างที่เมื่อกี้เจนบอกก็คือมันเหมือนกับเป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่อยู่ในวงการนอกเหนือจากวงการการแสดงเป็นนางเอกแล้วมันเหมือนวันเนี้ยเจนมารับบทบาทหน้าที่ที่เป็นอยู่ในชีวิตจริงที่เจนต้องดูแลองค์กรต้องดูแลคนอีกหลายคนต้องดูแลชีวิตคนจริงๆมันเลยทำให้เจนรู้ว่าวันเนี้ยมันเหมือนกับ เราต้องซีเรียสแล้วอะค่ะคือที่ผ่านมาเราจะแบบเล่นละครเราก็ยังมีผู้กำกับมีผู้จัดที่คอยดูแลเราใช่ไหมคะแต่วันเนี้ยมันเหมือนกับเราต้องเดินไปพร้อมๆกันเราต้องทำงานไปด้วยกันทำด้วยความจริงทำด้วยความรักทำด้วยค่ะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำด้วยความศรัทธา
ท้ายต้นมุ่งฝากถึงแบรนด์มานาหน่อยละกันนะคะ
จริงๆ เมื่อกี้แอบอยากบอกแบบพี่เจนเราก็ป้ายยาเขาไปเลย <laughs> ว่าเรากำลังมีผลิตภัณฑ์ที่แบบเป็นเซอร์ไพรส์อะไรแบบเนี้ย
นิดนึงค่ะก็
อยากให้ทุกคนติดตามอะไรแบบนี้
คือจริงๆที่ผ่านมา1ปีที่ผ่านมาเจนมีโอกาสได้ร่วมงานเป็นพรีเซนเตอร์กับทางโปรลีนนะคะก็วันเนี้ยเจนมีโอกาสได้พัฒนา product ที่ดีและดีมากตัวเจนได้ใช้เองได้ทดลองสูตรเองและได้กินจริงและเห็นผลจริงจนณทุกวันนี้แล้วทุกคนก็จะแบบเอ้ยเจนทำยังไงให้ผอมหรือว่ามีเคล็ดลับอะไรยังไงคือบางทีเราก็บอกไม่ได้ไงเหมือนเวลาเจน
ยัง
อืม
ได้เป็น Victoria's Secret อย่างเงี้ยมันคือแบบ มันคันปากเนาะแบบ
แต่วันนี้บอกได้แล้วใช่ไหมคะ
บอกได้ยัง
แย้มได้นิดนึง
วันนี้เราบอกเซอร์ไพรส์ละกันว่ามันทำให้เราแบบป้ายยาเขานิดนึง
ได้ไหม เออ
มันทำให้เราสวย
เอ้ย
เอ้ย แล้วก็ผิวด
มันทำให้เราผอม
ี
เอ้
เออโอเครู้
แต่
ย
เลย
ผอมแบบสุขภาพดี
<laughs> โอเค
เออมัน
อืม
ได้
ทำให้เราสามารถที่จะ ออกกำลังกายโดยที่เราไม่ได้ออกกำลังกายใช่ป่ะเอ้ย
ถูกนั่งเฉยๆก็เหมือนออกกำลังกาย
เอ
งั้นหนูต้องเอาละ
และมันเป็นจะบอกว่าแบบที่สำคัญคือเป็นเทคโนโลยีที่เดียวที่แรกคนเดียวองค์กรเดียวที่ทำแบบนี้และดีที่สุด
อ
แต่ว่าจะ launch product เร็วๆนี้
โอ้โหเร็วมากเลยค่ะน่าจะอาทิตย์หน้า
โอ้
เพราะมันจะสิ้นเดือนแล้วนี่
ใช่ค่ะ
ได้ครับอะไรมีอะไรจะฝากถึงไหมเป็นหญิงพลังหญิงสำหรับตัวเราหลายๆคนเห็นเราเป็นแรงบันดาลใจ
ก็ แอนเป็นเกียรติมากเลยที่หลายคนเห็นแอนเป็นแรงบันดาลใจ แต่ว่าแอนอยากให้ทุกคนจำไว้ว่า ทุกอย่างที่เราสร้างขึ้นมาให้ตัวเองทุกอย่างที่เราทำในชีวิตของเรา เหมือน everything comes with struggles and obstacles, and it's how we get up that define who we are and how strong we are. I want everyone and all women to support each other and learn each other's stories, learn each other's experiences, and be the voices for the voices that are not heard. Empower each other to be the best versions of yourself every day and ขอให้ตื่นขึ้นมาสร้างรอยยิ้มให้ตัวเองแล้วก็คนรอบข้างไว้เสมอนะคะ